ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่รักสุภูทุกคนครับ ครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Facebook ไร่วินัย จําพรอีกเช่นเคยครับ เป็นช่วงที่2ต่อจากช่วงเมื่อบ่าย 3มาสักครู่นี้ครับ ตอนนี้เดินทางมาใส่เวลาเดินทางมา1 ชั่วโมงนะครับ ขณะนี้ก็พบพ้อกันวันที่29เมษายนคือเก่านั่นแหละครับ เวลา จะเข้า 16 นาฬิกาหรือ4 โมงแลงนะครับ ผมเดินทางมาที่ จุดเกิดเหตุจุดที่ พวกโจร พวกลักเล็กขโมยน้อยมาลักสายไฟตาม ถนนหนทางของแขวงทางหลวงอุดรธานีที่2ที่ผมไลฟ์สดบอกไปสักครู่เนี่ยผมเดินทางมาถึงแล้วนะครับอยู่หน้าราชภัฏอุดรธานี นะครับสวัสดีครับคุณสมบัติก่อกรรมนานนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงจุดที่เกิดเหตุนะครับ ที่ทาง แขวงทางหลวงอุดรธานีที่2หนองหานท่านผอ.มงคลแสนวงศากับท่านสุภชัยจันทงนะครับ ฝ่ายวิศวกรรมนะครับ ที่ลงโทษขอความร่วมมือ ขอความ อนุเคราะห์หรือขอความเห็นใจจากโจรนะครับ จากโจรจากมิจฉาชีพพวกที่เป็นภัยสังคมนะครับ ได้ยินว่าครับนี่คือผมมาซอยทางแขวงทางหลวงอุดรธานีที่2ประกาศถึงโจรนะครับประกาศถึงพวกลักเล็กขโมยน้อยนะครับมิจฉาชีพนะครับ เห็นประโยชน์ส่วนตนตัวเองเป็นใหญ่ เป็นหลักนะครับ เพื่อจะนำ ทองแดงอยู่ในสายไฟปอกสายไฟออกไปขาย เพื่อไปจำหน่ายเอาเงินมาใส่ เอาเงินมา ใส่เป็นการส่วนตน ค่าที่เป็นของหลวงนะครับ พี่น้องผมให้พี่น้องมาเบิ้งนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับข้างหน้างามเหลือเกิน แต่ข้างหน้านี่นะครับต้นเสาไฟฟ้าเห็นป่ะพี่น้อง1 2 3กิโลหนึ่งครับ กิโลหนึ่งที่ทางแขวงทางหลวงอุดรธานีที่2หนองหานมาติดตั้ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ นักศึกษานะครับ นักศึกษาหรือข้าราชการหรือผู้ที่ใช้ถนนหนทางเส้น ถนน2410เส้นนี้บ้านดอนกอยเชื่อมต่อระหว่างพิบูลรักษ์กับอุดรธานีเบื้องรถใส่สัญจรไปมาพี่น้อง ขายย่ามค่ำค่ำเมื่อคืนมันจะมืดมากเลยนะครับ ท่านผอ.มงคลก็เลยเสนอ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้สว่างไสวหน้ามอราชภัฏนี่ติดตั้งเสาไฟฟ้าให้พี่น้องเห็นบ่ครับ เป็นระยะทางกิโลหนึ่งนะครับ จากกิโลเมตรที่13ถึงกิโลเมตรที่14ครับ แล้วผมมีข่าวร้ายอยู่อย่างหนึ่งเมื่อประชาชนได้รับความสว่างไสวอำนวยความสะดวกให้หมดแล้วทุกอย่าง แต่ว่ามันมีโจรกลุ่มหนึ่งพวกลักเล็กขโมยน้อยมาสีแม่มันนี่นะครับ ให้กูด่ามึงซะ นะครับ ประชาชนที่สัญจรไปมาเนี่ย เขาได้รับความลำบากหลายเหลือเกินนะครับในถ้าบ่มีไฟถ้ายามคืนเป็นไรครับนี่มีโอกาสเสี่ยงสูงเกิดการเกิดอุบัติเหตุได้ นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องเบื้องเสาไฟฟ้าอะไรมาจากแต่หลังรถผมไปนะครับ ทุกเสาไฟฟ้ามันจะมาลอกเอา สายไฟฟ้านะครับ ที่ผมโพสต์ไปแล้วก็ลงใน Police Station News Thailand พร้อมนะครับ เสาไฟฟ้าทุกต้นที่อยู่ข้างล่าง มันจะมีที่ปอกเป็นหูสายไฟมันบ่ครับพี่น้อง มันนี่ลงไป ตัดเอาเลยนะครับ ตัดเอาเสาทุกต้น แล้วก็บ่สามารถที่เป็นมีแสงสว่างได้เนื่องจากไฟฟ้ามันลัดวงจรแล้ว สายไฟบ่มีแล้วนะครับ ก็เลยเกิดการมืดตึ๊บมืดตึ๊บนะ มันมืดตึ๊บมันมืดตึ๊บ บักโจรกระจอกนะครับมาหาลักสายไฟของทางหลวงนะครับ ฝากถึงนะครับเด้อฝากถึงตำรวจพร้อมนะครับ ฝากถึงตำรวจสภ.หนองหานสภ.พิบูลรักษ์หรือแม้กระทั่งสภ.จังหวัดอุดรธานี ครับหน่วยสืบราชการลับหรือสายปราบสายยังก็แล้วแต่นะครับ ฝากถึงนะครับ ฝากถึงซอยซอยกันนะครับ ผมบ่ชอบใจเลยครับ ที่มาลักเสา สายไฟจากเสาไฟฟ้านี่ครับเนื่องจากเสาไฟฟ้านี่ มันให้ความสว่างไสวในการสัญจรไปมาเดินทาง นะครับ ให้เกิดความปลอดภัย แก่ชีวิตและทรัพย์สิน แต่มันมีพวกที่เห็นแก่ตัวหมาสีแม่มันเนี่ย นะครับ มึงได้ยินแล้วมึงมาบอกหามึงหากูเลยเด้อ นะ พวกโจรกระจอกนะครับนี่เสาไฟฟ้าซุมนี่บ่มีไฟเหรอครับนะครับ เนื่องจากมันมาตัดสายไฟอยู่ข้างล่างนะครับเสาไฟฟ้าอยู่ข้างล่างมันจะมีหู้มีโกนมันวะเขาเอิ้นโกนเสาไฟฟ้าแม่นวะ เอ้า ขี่มาดีๆคือดับบัดนี้ ไอ้ยะ ว่าแม่นจากยางบ่เนาะบัดนี้เนาะ น้ำมันเหมือดบ่ล่ะนะแม่ป้า โอ้น้ำมันเต็มถัง โอ้หายากเด้อคนเติมเต็มถังซุมื้อนี่ปลดเกียร์ว่างก่อนแน่ ป้าลูกสูบติดต่อคันแบบเนี่ย ยันบ่ลงเล่นบ่ ยันบ่ลงเล่นได้น่ะนะเมื่อกี้เนี่ยแข็งตึกแล้วนะ เอามาแบบนี้ลูกสูบติดนะครับพี่น้อง พอยันบ่ลง เขาจะฝ้าไปเฮ็ดอีหยังคือต่อไปแล้วเขาสิได้เว้ากับอันร้านซ่อมได้ เดี๋ยวเขาเฮ็ดหยังเกิดเลยมันสิว่าเขาไปดัดแปลงรถสภาพรถอีก เนี่ยแหละครับคันเกิดมากลางค่ำกลางคืน รถเสียหรือรถ ตายเสีย นะครับ เจ้าคิดเบิ่งผมยืนที่นี่รถเที่ยวจะขั้นละพี่น้องถ้ายามคืนดีซ้ำใดเนื่องจากมันเป็นเส้นลัดไปทางบันดุง อำเภอพิบูลรักษ์นะครับเนาะ ครับเส้นทางลัดไปได้หลายๆหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัด นี่นะครับอยู่หน้ามอราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ เดาไปเดามาสะกดไปสะกดมาก็ทำทางอ่านถือที่ดอกอุดรธานีราชภัฏ University พนะ นะครับ ฝากถึงพวกโจรแน่เด้อเนี่ย อยู่โกนเสาไฟฟ้า ไฟทั้งบ่สอดแมงตายแท้นะ ซุมกระจอกเอ้ย ครับ ทางหลวง อันแขวงทางหลวงอุดรธานีเขาเฮ็ดให้พี่น้องเขาได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน มึงมาลักไปขายเอาประโยชน์ส่วนตน กระจอก โทรหาช่างโลด เฮาดัดแปลงบ่ได้ดอก เขาสินั่นเฮา มันยันบ่ลงเด้นะครับ รถขี่มาให้ดีดับไหมครับ นะครับ มันบ่แม่นเขาอยากเบิ่งไลฟ์สดข่อยบ่ ตอนแรกข่อยคิดว่าเขาสิมาหาเรื่องรถขึ้นหมอดลงซั่นซั่นดอก ฮะ เนี่ยเบิ่งเหมือนนำกัน ครับ ผมมักบอกเล่า 90 ไปถึงโจรนะครับ ไปถึงซุมโจรกระจอกนะครับ ผมเลยอยากมาไลฟ์สดให้ท่าน ผอ. มงคลกับท่านสุภชัย จันทง ฝ่ายวิศวกรรมหรือฝ่ายผลิตเนี่ยนะครับ ฝ่ายปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ ฝากวอนขอร้องนะครับ มึงบ่มีอยู่มีกิน มึงเข้าไป พม. หรือเข้าไปหน้าจวนผู้ว่า หรือเข้าไปอำเภอ ไปขอนั่นเขา ขอกินขออยากเขาดีๆ มึงมาลักอย่างเนี่ย เสาไฟฟ้าบ่มีไฟ มืดตึ๊บ เกิดเขามีการตาย เกิดอุบัติเหตุนะครับ คุณขวัญเรือน ขวัญเรือน สุระ เนี่ย สุรัก สุระหายไข่บ่ สุระไข่บ่ เอา สวัสดีนะครับ คุณพิษณุ พานทอง คุณโตร โตรยังนี่ คุณแก้วมณีโชติ สวัสดีครับ คุณสมบัติ กอกำมนานะครับ นักรบด่านเถื่อนหา สายปราจีน สายชลบุรีระยองนะครับ เนื่องจากผมลงโพสต์ไปเมื่อ 2 มื้อนะครับ สวัสดีครับท่าน ผอ. มงคล แสนวงศานะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์สดฝากถึงไอ้โจรกระจอกนะครับ ที่มาขโมยสายไฟนะครับ ท่าน ผอ. มงคลคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ฝากถึงพวกโจรนี่ก็ที่เห็นแก่ตัวครับ มันจะเกิดอันตรายต่อประชาชนที่สัญจรไปมาในเส้นทางถนน 2410 นี่ครับ หลักกิโลเมตรที่ 13 14 นะครับ เอาประโยชน์ส่วนตนมาใช้ไม่ได้นะครับ นี่มันเป็นถนนใช้ร่วมกันนะครับ ใช้ประโยชน์ร่วมกัน แสงสว่างเขานำความสว่างมาให้ถนนนะครับ เพื่อความปลอดภัยผู้ที่สัญจรไปมา พวกมึงก็จังไรนะครับ มาปอกสายไฟนะครับ มึงอึดอยากปานใด มึงมาปอกสายไฟ ซอดมึงตาย กูดิแม่งเลย ปล่อยให้หมาแทะกระดูกมึงตายข้างทางเลยนะครับ ถ้าจับได้บอกผมนะครับ ฟังบอกตำรวจนะครับ ผมมีรางวัลนะครับ ประชาชนชาวไทยที่อยู่แถวเส้นนี้นะครับ หลักกิโลเมตรที่ 13 14 เนี่ยนะครับ ถ้าเห็นมันกำลังปอกสายไฟหรือลอกสายไฟ โทรหาท่าน ผอ. มงคล แสนวงศานะครับ หรือโทรหาตำรวจได้เลยนะครับ จับมาได้ทำโทษอย่างหนักเลยครับ แล้วก็ฝากความถึงร้านรับซื้อของเก่า อย่าเห็นแก่ตัวนะครับ เขาปอกไปเป็นก้อนเป็นก้อนก็รับซื้อรับซื้อแล้วครับ ระวังถืกข้อหารับซื้อของโจร อย่าเห็นแก่ตัวนะครับ อย่าเห็นแก่ตัว สิ่งใด สินค้าใดที่บ่มั่นใจอ่ะ ให้โทรถามหน่วยงานราชการหรือบ่รับซื้อ เพราะฉะนั้นพวกมึงจะติดคุกหัวโตนำกันนะ บอกมาดูศูนย์ ศูนย์คักศูนย์แน่ ว่างวดนี้สิมีศูนย์บ่นะ ผมบ่มักเลยครับ พวกแบบนี้นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ผมอยู่หน้ามอราชภัฏนะครับ อุดรธานี ราชภัฏยูนิเวอร์ซิตี้นะครับ จะแปลภาษาลาวภาษาไทยก็บอกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี หลักกิโลเมตรที่ 14 ไปถึงหลักกิโลเมตรที่ 13 เบิ่งไปนำกันนะครับ รถผมจะออกจากหน้ามอราชภัฏแล้วนะครับ ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่ง กิโลเมตรหนึ่ง มึงปอกไปเฮ็ดหยัง มึงปอกไปขายผู้ใดเนี่ยนะครับ เบิ่งหลักกิโลนะครับ เบิ่งเสาไฟฟ้านะครับ เขานำความสว่างไสวมานะครับ ด้วยความรักและเป็นห่วงกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน นับไปเบิ่งครับ จักเสาจักต้นนะครับพี่น้อง มันปอกเอาไปขายนะครับ มันปอกเอาสายไฟฟ้าไปขาย สายทองแดงไปขายนะครับ เนี่ย นับไปทางขวามือผมนี่ครับ เนี่ย หลักกิโลเมตรที่ 14 มาถึงหลักกิโลเมตรที่ 13 เนี่ยนะครับ ยาวไปจักกิโลเมตรครับ เนี่ย ต่อไปมันจะมาปอกอีกนะครับ มันจะมาปอกอีก จนกว่าถึงเข้าในเมืองนะ อุดรนี่ครับ คุณพิชิตสวัสดีครับ คุณสิงห์คำล้อครับ สิงห์คำล้อสวัสดีนะครับเด้อ ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ สิ่งใดมีประโยชน์ก็แค่กดไลค์นะครับ มักก็กดแชร์ให้ผมนำแน่นะครับ เพราะว่าผมบ่มักพวกนี้ เพื่อตำรวจอุดรเนี่ยจับได้นะครับ เพื่อตำรวจอุดร สืบอุดรนะครับ ต้องทำงานหนักจักหน่อย ฝากนะครับเด้อ สืบอุดรถ้าจับได้ก็บอกผมนะครับ จะมีรางวัลนะครับ บ่ได้มาติดสินบนเจ้าหน้าที่ แต่ว่าผมจะมี เขาเอิ้นว่าเสน่หา เสน่หา กล้องวงจรปิดปิดบ่ได้หรอกครับ มัน 2 กิโล เพียงครับ ทุกเสาเลยครับ มันปอกเอา อยู่ใต้โคนเสามันจะมีปล่องมันมาครับพี่น้อง นะครับ สังเกตยังไง มันจะมีปล่องนะครับ มันก็ลากลากมา มันก็ตัด เอาคีมตัดเลยครับ คุณแก้วมณีโชติครับ ผอ. ศูนย์ข่าวทางชุมแพครับ แก้วมณีโชตินะครับ ผอ. ศูนย์ข่าว Police Station News ไอ้นี่ Police Station News Thailand นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ คุณแก้วมณีโชตินะครับ จักเสาไฟฟ้าจักต้นครับ ต่อไปนี่ซุมนี้สิดับหมดนี่นะครับ บ่ต้องมาว่าหุ่งกันดอกนะครับ ถ้าพวกเฮาประชาชนเฮาบ่ร่วมมือกันนะครับ สอดส่องดูแลนะครับ ต่อไปงบประมาณภาษีเฮานั่นล่ะ ก็สิได้มาเฮ็ดมาทำอีกคือเก่า เพราะว่าต้นเสาไฟฟ้าเนี่ย อยู่ข้างล่างมันสิเป็นโกน เป็นคือโกนหนู โกนแง้ โกนหยังนี่นะครับ คุณธนพรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม เนี่ยเสาไฟฟ้าแบบเนี้ยนะครับ ต่อไปทุกเสามันจะมาตัดออกหมดเลยครับ เนื่องจากไฟบ่ช็อตมันครับ ช่วยกันสอดส่องดูแลครับ ประโยชน์แห่งชาติ ประโยชน์แก่ส่วนรวม เนี่ยครับ อยู่เสาไฟฟ้าทุกเสาทุกต้นมันจะเป็นโกนนะพี่น้องเด้อ นะครับ มันจะมีเป็นโกนแล้วมีสายไฟฟ้าอยู่ข้างในนั่นแหละ มันก็ดึงออกมา มันก็ตัดเอา แล้วก็ไปปอกเอาสายทองแดง เพื่อจะไปขายนะครับ ไปเสพนะครับ ไปอำนวยความสุขให้ประโยชน์ส่วนตนตัวเองนะครับ พี่น้องเขาสิได้รับความเดือดร้อนขนาดไหนครับ สองฝั่ง สองฝั่งซ้ายขวา ทางแขวงทางหลวงอุดรธานีที่ 2 หนองหาน ท่าน ผอ. มงคล แสนวงศา ท่านสุภชัย จันทงน่ะ นำมาติด เป็นห่วงเป็นใยประชาชนที่ใช้ถนนเส้นนี้ เส้นดอนกอย เส้นหนองหาน เส้นบ้านดุง เส้นอำเภอเพ็ญนะครับ เชื่อมต่อจากอุดร ทางลัดมาทางนี้นะครับ มันมืดตึบ เอา มันมืดตึบ พี่น้องว่าสิเป็นตาย้านบ่เส้นนี้นะครับ อ่านเอาครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ ผมอาจจะใส่อารมณ์จักหน่อย เพราะว่าผมบ่มัก ผมซัง ผมซังพวกนี้ครับ ซังพวกที่เห็นแก่ตัวครับ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเกินไปนะครับ แล้วก็ผมก็อยากฝากบอกถึงร้านค้ารับซื้อของเก่านะครับ รถผมจอด ผมเลยบ่ได้ใส่เข็มขัดนิรภัยนะครับ ขอโทษท่านที่ต้องการจะคอมเมนต์หรือจะด่าผมนะครับ คนที่บ่มักผมเข้ามาเบิ่ง เข้ามาส่องเฟซผมนั่นนะครับ ผมจอดแล้วนะครับ โอเคครับ เข้าใจตามนั้นเนาะ แล้วก็แมสผมอยู่ในรถคนเดียวนะครับ ฝากถึงร้านรับซื้อของเก่า รับซื้อเศษนะครับ ท่านมีความผิดนะครับ แล้วก็ฝากถึงคุณโจร คุณโจรสันดานซาดซัวนั่นนะครับ เดี๋ยวความดันนี่ขึ้น <laughs> พี่ณัฐวุฒิจริงจัง <laughs> มันอดบ่ได้ครับ พี่ณัฐวุฒิครับ มันเกินไปแล้วครับ มันไปลักอยู่แถวโนนสูงอะครับ จับบ่ได้เทื่อนะครับ ร้านค้าหรือเถียงนาที่พวกที่มีเงินเขาไปซื้อบ้านสวนไว้ แต่เขาโดนๆ เขาจะไปเทื่อนึงแม่นบ่ครับ แถวตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับ บ่ว่าจะเป็นเถียงนา บ่ว่าจะเป็นร้านค้าที่ปิดโตลงด้วยเหตุจำเป็นทางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 หรือโอมิครอนนะครับ เฮ็ดให้ร้านค้าต้องปิดไป ปิดไป เมื่อจะโดนๆ ยังมาเปิดร้านเบิ่งเทื่อนึงนะครับ ปรากฏว่าสายไฟอยู่ในตัวอาคารนั่นนะครับ มีช่างผู้รับเหมามารื้อเรียบร้อยนะครับ ทรัพย์สินบ่เอา พัดลมบ่เอา แอร์ตั้งโต๊ะบ่เอา คอมพิวเตอร์บ่เอา รู้ว่ามันเอาหยัง มันเอาแต่สายทองแดง แล้วก็พลาสติกหุ้มทองแดงน่ะ มันก็บ่เอา มันจะนั่งปอกสบายอารมณ์ เอาทองแดงไปขายให้ร้านรับซื้อของเก่า หรือรับซื้อเศษนะครับ คุณยายอีท สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้าติดตาม ผมบ่มีหยังหลายครับ เนื่องจากบ่รู้จักกับโจรเป็นการส่วนตัว <laughs> ผมเพื่อสังคม ผมขอทดแทนคุณแผ่นดินที่ผมเกิดมาในประเทศไทยนี่ครับ สวัสดีครับ คุณปุ๊กกี้ครับ ชีวิตของคนเฮาใช้อีกบ่โดนหรอกครับ ผมก็ใช้มา 20,000 กว่ามื้อแล้ว อย่างเก่งบ่เกิน 30,000 35,000 มื้อ ก็ตายหนีจากกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมสิ่งใดที่ผมเฮ็ดได้ทำได้ ผมขออุทิศตนเพื่อสังคม เพื่อส่วนรวม โดยที่บ่หวังผลตอบแทนใดทั้งสิ้น ถ้าให้ผมให้ด้วยความเสน่หา ให้ด้วยความเหลือตน ให้ด้วยความเข้าใจในการที่ผมทำงาน ขอบคุณทุกท่านเข้าติดตามครับ วินัย จำพร อิสระชนคนอุดร ผมเกิดอยู่บ้านโนนสูงนะครับ ผมเกิดอยู่บ้านโนนสูง มีหยังอินบ็อกซ์วินัย จำพรมาได้ ทักทายมาได้ เป็นหมู่ เป็นกัลยาณมิตรนะครับ สำหรับที่บ่อยากเป็นหมู่ก็บ่ต้องทักมา <laughs> นะครับ บ่ต้องทักผมนะ บางโอกาสที่ผมเล่นติ๊กต็อก ผมอยากให้พี่น้องคลายเครียด บ่ต้องซีเรียสกับที่ผมโพสต์ในเฟซบุ๊กไป บางโอกาสก็จริงจัง บางโอกาสก็ต้องให้พี่น้องคลายเครียดนำ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่คอมเมนต์ ขอบคุณท่าน ผอ. มงคล แสนวงศา ขอบคุณสุภชัย จันทงนะครับ แขวงทางหลวงอุดรธานีที่ 2 หนองหาน ที่เข้ามาชมนะครับ ลาไปก่อนครับ จนกว่าที่พบพ้อกันใหม่ หวังว่าคือสิบ่มีไลฟ์ที่ 3 ถ้าบ่เกินความจำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าผมเห็นซึ่งหน้า ผมจะลงไลฟ์สดทันที ขอบคุณนะครับ ผมผู้ใดถามผมไปไสมาหรือไปไหนนี่ครับ คุณถาวร หนูแก้วนะครับ คุณถาวร หนูแก้ว สวัสดีนะครับเด้อ ครับ ผมมาเบิ่งคุณสมพร หมื่นเปิงครับ ทางกรุงเทพฯ เอฟซีทางกรุงเทพฯนะครับ ผมมาซอยสังคม ซอยประกาศ ซอยขอความร่วมมือกับประชาชน ให้ซอยเหลือกัน เป็นหูเป็นตา บ่แม่นว่าบ่แม่นของเจ้าของนะครับ สมบัติพวกนี้ใช้ในส่วนรวม เอาภาษี เอาเงินภาษีของประชาชนของเฮานั่นแหละครับ มาซื้อเสา มาต่อไฟ มาจ่ายไฟ ให้พี่น้องได้รับความสว่างไสวในการใช้ถนนหนทาง แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยกับผู้ที่สัญจรไปมา ฝากถึงคุณโจรนะครับ คุณโจรสาดซัวอย่างดีนะครับ มึงนี่สาดซัวอย่างดีเลยนะครับ สังคมบ่ต้อนรับมึงเลยนะครับ ถ้าสักมื้อใดจับได้ล่ะ เขาเปิดโปงมึงมาเนี่ย มึงจะน่าเกลียด แล้วเขาจะขยายไปถึงร้านรับซื้อของเก่า รับซื้อเศษนะครับ เตรียมตัวรับโทษทางอาญาได้นะครับ รับซื้อของโจร และก็โดยเฉพาะเป็นของหลวงนะครับ โดยเฉพาะเป็นทรัพย์สินของหลวงของทางราชการ ฝากไว้คิดนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ